สวัสดีเพื่อนๆในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้อยู่กับดิฉันปานิช และวันนี้ดิฉันจะไปเยี่ยมมานีเพื่อนเก่าที่ย่านบางลำพูสักหน่อย แต่ฉันไม่ได้ไปคนเดียวนะ คุณเซฟกับคุณตั้นก็ไปด้วย
ครั้งตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งทรงมีรับสั่งให้เชลยเขมรขุดคลองรอบกรุง ทำให้พระนครมีการค้าขายที่เจริญขึ้น ย่านบางลำพูนี้ก็มีผลพลอยได้ไปด้วย หากคนเดินเรือพายมายามมืด แล้วเห็นหิ่งห้อย ก็รู้ได้ทันทีว่า ตอนนี้ได้พายมาถึงย่านบางลำพูแล้ว
ย่านบางลำพูนี้เดิมทีเป็นย่านเก่าแก่ที่มีมาก่อนจะสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ไม่ได้มีชื่อเสียงมากมายขนาดนั้น เมื่อรัชกาลที่หนึ่งทรงสั่งให้ขุดคลองรอบกรุง ความเจริญก็ไหลมาตามคลองที่ขุดด้วย ดูนี่สิ นี่คือแผนที่ของบางลำพูตอนที่ยังไม่มีถนน ไอ้ที่เห็นดำๆตรงนั้นน่ะ เป็นคลองทั้งหมด เพราะเมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านใช้เรือในการเดินทาง เล่ามาพอสังเขป ตอนนี้ฉัน คุณเซฟ คุณตั้น ขอตัวเดินทางไปหามานีเพื่อนรักที่บางลำพูก่อน ตอนนี้ฉันและเพื่อนๆมาถึงที่บางลำพูแล้ว แต่ยังเหลืออีกครึ่งชั่วโมงแน่ก่อนจะถึงเวลานัด ฉันจึงตกลงกับเพื่อนว่าเราจะไปเดินเล่นที่โรงเรียนช่างพิมพ์วัดสังเวชกันก่อน
โรงเรียนช่างพิมพ์วัดสังเวช เดิมทีเคยเป็นวังของกรมหลวงจักรเจษฎา แต่พระองค์ทรงไม่มีทายาท ทำให้เมื่อสวรรคตแล้ว วังของท่านจึงตกเป็นที่ดินหลวงต่อมา ในสมัยของรัชกาลที่ห้า ก็ได้ถูกทำเป็นโรงเรียนช่างพิมพ์วัดสังเวช และต่อมาในรัชกาลที่เจ็ด ก็ได้ถูกเปลี่ยนเป็นกรมธนารักษ์ โดยกรมธนารักษ์นี้ได้รวมกรมกษาปณ์สิทธิการ กรมพระคลังมหาสมบัติ กรมเงินตรา กรมรักษาที่หลวงและกัลปนา โดยจะดูแลที่ราชพัสดุ จัดทำและบริหารเงินตรา เช่น เหรียญกษาปณ์ที่เราเอาไว้ใช้จ่ายกันในปัจจุบัน โดยเหรียญกษาปณ์แบบนี้เกิดขึ้นครั้งแรกในรัชกาลที่ห้า การประเมินราคาทรัพย์สินและการดูแลทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดิน เช่น การดูแลของมีค่าส่วนพระองค์ หรือการจัดทำเครื่องอิสริยยศ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังคงส่วนของโรงพิมพ์คุรุสภาไว้อยู่ โดยมีการออกแบบตึกเพิ่ม โดยพระสาโรชรัตนนิมาน โดยโรงพิมพ์คุรุสภาจะใช้การพิมพ์แบบเลตเตอร์เพรส ตามหมอบรัดเลย์ที่เป็นคนแรกในประเทศไทยในการใช้เครื่องพิมพ์ดีด ทำให้การพิมพ์แบบนี้มีลักษณะเด่นของการพิมพ์ คือตัวหนังสือจะยุบลงไปในกระดาษ โดยจะเป็นการพิมพ์หนังสือต้นฉบับ เช่น การพิมพ์หนังสือเรียน เป็นต้น
เมื่อถึงเวลานัดแล้ว ฉันก็เดินมาหามานีที่บ้าน แล้วก็พบเจอกับหล่อนที่แอบเจาะรูดูละครอยู่ นี่คือละครร้องแม่บุนนาคที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวน่าหลงใหล โดยละครร้องแม่บุนนาคจะเป็นการแสดงสีหน้า ร่ายรำและร้องไปด้วย คุณเซฟกับคุณตั้นที่ไม่เคยเห็นก็ลองแอบดูผ่านรูข้างๆกับมานี ฉันที่ยืนรอให้ทั้งสามคนดูจนพอใจแล้ว ก็พาทั้งสามคนไปนั่งดูหนังโรง เงินเงินเงิน หนังที่กำลังดังอยู่ช่วงนี้ ฉันดูแล้วก็สนุกดี แต่ฉันอยากจะดูเรื่องอินทรีแดงของคุณมิตรชัยบัญชามากกว่า เมื่อดูหนังจบแล้ว มานีก็แนะนำฉันและเพื่อนให้ไปนั่งทานโกปี้ที่ร้านกาแฟนันทิยา ฉันขอบคุณมานีและไปตามที่หล่อนบอก ปาท่องโก๋จานละสองบาท กาแฟเย็นแก้วละหนึ่งบาท ราคากำลังดี พวกเราสามคนนั่งสนทนาไปพลางยกแก้วกาแฟดื่ม ก่อนที่จะได้คุยกับอาตี๋ลูกเจ้าของร้าน อาตี๋เล่าว่า
บรรพบุรุษอั๊วย้ายมาตั้งแต่บางลำพู เริ่มมีถนนหนทางและร้านโกปี๊ของอั๊วขายดีทุกวัน ไม่เชื่อลื้อลองมองดูแถวนี้ มีแต่คนจีนอย่างอั๊วทั้งนั้น ว่าแต่พวกลื้อสนใจเช่าห้องนอนสองห้องน้ำมั้ย ชั้นสองมี ราคาไม่แพง
เมื่อทานเสร็จก็ถึงเวลาแยกจาก คุณเซฟและคุณตั้นตัดสินใจจะไปร้านรองเท้าแก้วฟ้า เพื่อซื้อรองเท้าหนังควายคู่ใหม่ ส่วนฉันเองก็ตั้งใจจะไปร้านตั้งฮั่วเส็ง และหาดูเสื้อผ้าทรงเปิ๊ดสการ์ทที่ห้างนิวเวิลด์ ระหว่างทางที่เดินไป ฉันก็ได้ยินเสียงทุบทองแผ่นจากตรอกบ้านช่างทอง เดินมาอีกหน่อย ก็เห็นชาวบ้านนั่งบุขันเงินเป็นลวดลายประณีตน่าดูชม ก่อนที่หูของฉันจะถูกเสียงอื้ออึงดังไพเราะมาจากตรอกไก่แจ้ ดนตรีไทยบรรเลงเป็นทำนอง กลิ่นเครื่องหอมน้ำปรุงลอยมา ทำเอาต้องเดินเข้าไปดู ก็เห็นหญิงวัยกลางคนยึดผ้าไว้กับสะดึง แล้วปักดิ้นทองลงอย่างชำนาญ เมื่อหายสงสัยแล้วก็เดินออกมาได้ไม่ไกล เห็นคนแทงหยวกกล้วยเป็นลวดลายด้วยความขวักไขว่ คงเป็นเพราะต้องทำหลายหยวก คิดไปคิดมาก็นึกถึงร้านลานทอง เลยเดินไปซื้อตะเพียนสานมาฝากคุณหลานที่น่ารักดีกว่า กาลเวลาผันผ่านไป วิถีชีวิตจากเดิมก็ถูกเปลี่ยน จากย่านที่พลุกพล่านไปด้วยวัฒนธรรม ผู้คนท้องถิ่นมากมาย ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของไทย บางร้านปิดตัวลง บางร้านก็ถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ต่อให้ภูมิปัญญาเก่าๆจะเลือนหายไป แต่ก็ยังจะคงถูกรักษาไว้ที่พิพิธบางลำพู
ว้าวว้าวว้าวบางลำพูมีมานานจัง และนี่คือการประทับความประทับใจแรกของผม พิพิธภัณฑ์บางลำพูเป็นการพาเราย้อนไปกลับไปทำความรู้จักเกี่ยวกับย่านเก่าแก่ของกรุงเทพอย่างบางลำพูได้อย่างมีชีวิตชีวาและใกล้ชิดมากๆ ความประทับใจแรกของผมก็คือสิ่งคือเรื่องราวที่มีเรื่องราวที่มีชีวิต สิ่งที่ทำให้ผมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้โดดเด่นก็คือ การเล่าเรื่องราวที่มีไม่มีจำกัดของแค่โบราณวัตถุ แต่เล่าถึงวิถีชีวิตของผู้คนในอดีต ย้อนรอยประวัติศาสตร์ของย่านบางลำพูตั้งแต่สมัยที่เป็นศูนย์กลางการค้า การเป็นแหล่งชุมชนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม และเป็นการตั้งของโรงพิมพ์คุรุสภา ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ทำให้รู้สึกเหมือนได้เดินเข้าไปในชุมชนจริงๆ และอย่างแล้วก็มีการจัดแสดงที่ทันสมัยและเข้าใจง่าย พิพิธภัณฑ์ลำพูนใช้เทคโนโลยีและวิธีการจัดแสดงที่น่าสนใจมาก มีทั้งถ่ายภาพเก่าๆวิดีโอ สื่อมัลติมีเดีย และหุ่นจำลองที่จำลองเหตุการณ์ในอดีต ทำให้เรารู้สึกทำทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจเรื่องราวที่ซับซ้อนได้อย่างง่ายดายและเพลิดเพลินเหมาะสำหรับนักเรียนอย่างพวกเราที่รู้สึกเบื่อหน่ายเลยครับ อืม แล้วแล้วการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ควบคู่ไปกับงานช่างฝีมือไฮไลท์อย่างหนึ่งคือการเรียนรู้เกี่ยวกับช่างช่างฝีมือที่มีตั้งแต่ยุคสมัยรุ่งเรืองในย่านนี้ เช่น งานช่างทำทอง งานช่างทำรองเท้า เราได้เห็นเครื่องมือและวิธีการทำจริงๆ ซึ่งประสบการณ์ที่หาไม่ได้ง่ายๆ และทำให้ผมได้เห็นคุณค่าของงานฝีมือค่อยๆเลือนหายเลือนหายไปจากปัจจุบัน ความเชื่อมโยงในความเชื่อมโยงในย่านอดีตกับปัจจุบันตอนนี้ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ไม่ได้จบแค่เรื่องราวในอดีต แต่ยังชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงกับอดีตกับปัจจุบันทำให้เราเข้าใจว่าทำไมบางลำพูนถึงมีความสำคัญและมีเสน่ห์มากจนถึงวันนี้ ทั้งแง่ของสปาสถาปัตยกรรม อาหารการกินและวิถีชีวิตที่คงยังเหลืออยู่ และนี่คือความประทับใจของผม ขอบคุณมากครับ
ความประทับใจของผมในการไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์บางลำพู คือการที่ได้เห็นพิพิธภัณฑ์บางลำพู แต่จากเดิมเป็นอาคารโรงพิมพ์ กลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของชุมชนท้องถิ่นและประวัติศาสตร์ย่านบางลำพู ส่วนที่ผมชอบที่สุดคือการทำเหรียญต่างๆ โดยเฉพาะเหรียญกษาปณ์ ซึ่งไม่ได้เป็นแค่เงินตราหรือว่าของสะสม แต่ยังได้สะท้อนถึงวัฒนธรรมของไทย ทุกลวดลายบนเหรียญนั้นมีความหมาย มันทำให้ผมรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก
ความประทับใจตั้งแต่ที่ผมเดินเข้ามาครั้งแรกเลยก็คือการจัดวางโซนในการอธิบายเรื่องราวต่างๆในอดีตของเขา เป็นการจัดวางที่ดีมากในการเล่าเรื่องราวครับผม แล้วก็เวลาพี่ๆเขามาอธิบายก็อธิบายได้ทำให้ผมเข้าใจว่าเรื่องราวต่างๆในอดีตมันเป็นมายังไงบ้าง เช่นการผลิตเหรียญอะไรพวกนี้ผมก็สามารถเข้าใจได้ว่าเมื่อก่อนเหรียญที่คนไทยใช้มันเป็นยังไง แล้วก็ ทำยังไงถึงมันมันถึงมาเป็นแบบปัจจุบันนี้ หรือว่าวิธีการผลิตทองแผ่นในอดีต ว่าเขาทำจากทองจริงๆหรืออะไรต่างๆครับผม
เจ้าหน้าที่ที่นั่นน่ารักมาก เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเยอะมาก ตอบคำถามทุกอย่างด้วยความเต็มใจ แนะนำมุมมองต่างๆที่น่าสนใจในแบบที่เราอาจจะมองข้ามไป ทำให้การเดินชมในแต่ละที่ดูไม่น่าเบื่อ เหมือนเป็นการเดินย้อนเวลากลับไปในอดีต ดูประวัติศาสตร์ไทย